นั่งกอดเข่า เคียงเสียเอาจังใดดี พังซะแล้ว ดูดิ เครื่องตัดหญ้า โอ้ย มันใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยวันเนี้ย เครื่องพังไปแล้วหนึ่งเครื่อง ตาย เดี๋ยวนี้ กระรอก ดูแลเครื่องยังไงมันพังเนี่ยฮะ เครื่องตัดหญ้าพังเลย พังก็ไม่บอก ปล่อยให้เราเอามา คนลื่นๆ เลย ตัดกล้วยไปขายดีกว่า ได้เรื่องแล้ววันเนี้ย ไม่ได้เวียกแล้ว อุตส่าห์จะมาดำเนินงานซะหน่อย ปัดโธ่ ดูสิเนี่ย หากล้วยไปขายดีกว่า มาเสียเที่ยวแล้ว เอาละ ส่ำนี้ละซะนะ